ถึงกับหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนุ่มออยธนาเจ้าบ่าวป้ายแดง เอ่ยถึงเรื่องราวความรักและความประทับใจที่มีต่อเจ้าสาวคนสวย น้องเธอระวรีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เพราะแม้ว่าจะคบหากันเพียงแค่ สอง ปี แต่ก็บ่มเพาะความรักจนสุกงอม ตกลงใจจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทค่ะ
ผมเนี่ยค่อนข้างพร้อม พร้อมที่จะมีครอบครัว ไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟนด้วยซ้ำ ก็ก็ตั้งใจว่าเอออยากจะมีครอบครัวแล้วนะ คนที่คบคนต่อไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครั้งเนี้ยความรักครั้งเนี้ยก็คือ การตั้งใจจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยคือการมีครอบครัว ถ้าไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ ก็ขอเป็นโสดดีกว่า
พี่ออยไม่เคยทำให้เธอรู้สึกว่า เขาเป็นดารา เขาอยู่ด้วยเราก็เหมือนเป็นแฟนธรรมดา พี่ออยแบบ โลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้วเธอจะเข้าไปถึงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ก็ถ้าอยู่ด้วยกันเขาก็จะเอาเธอเข้าไปอยู่ในโลกของเขา
ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เจ้าบ่าวป้ายแดงได้จัดพิธีแห่ขันหมากทางเรือ โดยมีตู่นพพลและซ้อนุชปริยานุชเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายชายสำหรับสินสอดทองมั่นมีเงินสด ทองคำหนัก สองร้อย บาท และแหวนเพชรหนึ่งกะรัตค่ะ ส่วนเรื่องทะเบียนสมรสเจ้าบ่าวหมาดๆเผยว่าต้องรออีกสักพัก เนื่องจากมีคนทักว่าถ้าจดในตอนนี้อาจจะหย่าร้างได้ ซึ่งภายหลังแต่งงานนะคะ หนุ่มออยก็ยังขอรับงานในวงการบันเทิงต่อไป ส่วนภรรยาคนสวยนั้น ตนให้ลาออกจากแอร์โฮสเตสมาทำธุรกิจส่วนตัวทางบ้านฝ่ายหญิงเรียบร้อยแล้ว เพราะอยากมีเวลาร่วมกันสำหรับแผนการมีทายาทนั้นหนุ่มออยประกาศปั๊ม baby ทันทีหวั่นมีลูกไม่ทันเพื่อนๆค่ะ